สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วครับ และลิเวอร์พูลก็จะเปิดตัวชุดแข่งใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ภายใต้แบรนด์ Adidas ครับหน้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยแหละครับ ซึ่ง Adidas เองก็เสื้อตัวนี้ของผมเนี่ยตั้งแต่ฤดูกาล 2011-12 ไม่ใช่ชุดใหม่นะครับ หลายท่านเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาเฮ้ย คิดว่าผมไม่ได้ชุดแล้วยังไม่ได้นะครับ ยังไม่มีสักชุดเลยนะครับ ในปีของปีใหม่เนี่ยนี่คือชุดแข่งเก่า 2011-12 ตอนนั้นก็ซื้อมาครับ ข้างหลังเนี่ยเป็นจอนโจเชลวี่นะครับ เพราะผมชอบมาก โอเค นั่นก็คือเรื่องที่ผมนำมาคุยกันเล่นๆ ประเด็นในคลิปนี้ดีกว่าครับ สิ่งที่จะนำมาเสนอเนี่ยก็คือเรื่องของมาร์ค เกอีครับกับประเด็นที่ว่าเฮ้ยนี่คือเหตุผลหรือเปล่าครับที่ทำให้การตกลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันล่าช้าครับระหว่างลิเวอร์พูลกับมาร์ค เกอีนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันแบบ เจาะรายละเอียดเลยนะครับ ซึ่งจะมีตัวละคร1ทีมครับที่โผล่ขึ้นมาล่าสุดเลยนะครับทำให้เนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญเลยก็ได้นะครับ ก่อนหน้าจะเข้าสู่เนื้อหานี้นะครับไปอัปเดตเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซักกันหน่อยดีไหมจริงๆเรื่องของอีซักเนี่ย พักไว้ก่อนดีกว่านะอะไรที่มันแบบไม่ค่อยน่าสนใจก็ไม่อยากจะมาพูดอะไรกันมากครับแต่ทีนี้ไปเห็นของเดฟออกคอปครับเป็น นักข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยครับที่ อยู่ในโลกออนไลน์ครับหลายท่านน่าก็จะเคยได้เห็นนะครับที่เขียนว่าเดฟออกคอป OCKOP เนี่ยนะครับคือเขาได้รายงานแบบ Exclusive เลยนะครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า อีซักนะครับได้แจ้งผู้บริหารของนิวคาสเซิลว่าต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับและลิเวอร์พูลเนี่ยคือตัวเลือกแรกของเขาและลิเวอร์พูลจะ ยื่นข้อเสนอ ค่าตัวเนี่ย120 ล้านปอนด์แล้วก็มี add-on อีก 20 ล้านปอนด์นะครับและจะจ่ายแบ่งค่าตัวเนี่ยเป็นก้อนแรกเนี่ยจำนวน 60 ล้านปอนด์ครับและที่เหลือเนี่ยจะตามมาในภายหลัง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยมีเงินสดเอาไปใช้ในการหาตัวแทนกองหน้าคนใหม่เข้ามาได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอุปสรรคสำคัญคืออะไรครับตามที่เขาได้เขียนก็คือนิวคาสเซิลยังคงลังเลที่จะปล่อยอีซักไปนะครับ ก็คือลังเลจนกว่าจะหาตัวแทนใหม่เข้ามาได้นี่แหละครับซึ่งคาดว่าตอนนี้พวกเขาก็คุยกับเบนจามินเชสโกอยู่นะครับกองหน้าของแอร์เบไลป์ซิกแต่ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งที่จะ คว้าเชสโกไปแล้วก็ยังมีโยอันวิซ่าอีกนะครับเงื่อนไขถ้านิวคาสเซิลขายได้เรอัลโซเซดาดก็จะได้รับส่วนแบ่ง 10% นะครับนี่คือ อัปเดตอีซักแบบสั้นๆนะครับไม่อยากจะลงลึกอะไรมากเพราะในคลิปเมื่อวานผมก็ได้ ลงรายละเอียดอะไรไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของมาร์ค เกอีกันดีกว่าครับ ประเด็นสำคัญเลยเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยอนาคตของมาร์ค เกอีมันซับซ้อนครับกับการที่เขาจะย้ายทีม เกริ่นก่อนว่าคริสตัลพาเลซในซัมเมอร์นี้ผมมองว่าพวกเขามีปัญหาเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ต่างจากนิวคาสเซิลเลยนะครับนิวคาสเซิลเรื่องของการซื้อตัวก็ซื้อผู้เล่นพลาด เป้าหมายไปเยอะเลยนะครับส่วนคริสตัลพาเลซเองตั้งแต่เรื่องของการเล่นยูโรปาลีกที่สิทธิ์จะไปทับซ้อนกับเจ้าของทีมโอลิมปิกลียงทำให้ต้องถูกลดลงมาใน เล่นถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เรื่องของนักเตะภายในอีกเอเบริชีเอเซ่ครับคนนี้ก็มีเงื่อนไขในการ ปล่อยตัวนะครับซึ่งตอนนี้ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลเอเซ่เองเงื่อนไขการย้ายทีมอยู่ที่ประมาณ68ล้านปอนด์นะครับซึ่งเงื่อนไขเนี้ยโอเคมันเป็นเงื่อนไขที่เป็นค่าฉีกสัญญาแต่ มันมีรายละเอียดนิดนึงที่ว่า ต้อง ก่อน2สัปดาห์ที่จะฤดูกาลเปิดนะครับถ้าเหลืออีกประมาณ1สัปดาห์ก่อนฤดูกาลเปิดแล้วเงื่อนไขนี้จะไม่มีผลนะครับจะมีผลต่อ ก่อนหน้านั้นคือ2สัปดาห์ก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งเอเซ่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรานะครับแค่ย้อนความไปว่าพาเลซก็ ซัมเมอร์นี้ค่อนข้างจะวุ่นวายเหมือนกันทีนี้เรื่องของมาร์ค เกอีครับมันมีความซับซ้อนเรื่องอะไรครับ โอเคเขามีสัญญาเหลือน้อยกว่า12เดือนนะครับ สัญญา1ปีและไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาซึ่งคาดว่าถ้าไม่ขายตอนนี้เนี่ยก็จะย้ายฟรีในปีหน้า ถ้าพาเลซไม่ขายแน่นอนมันคือการสูญเสียเงินก้อนใหญ่ของสโมสรเนื่องจากถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับซัมเมอร์ 2024 พาเลซมีโอกาสที่จะขาย เกอี แต่ปฏิเสธข้อเสนอถึง65ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิลนะครับ มาถึงตอนนี้ค่าตัวของ เกอี ไม่ถึงระดับนั้น 100% ครับ และมีข่าวจากทาง แซมม็อกเบลนะครับเป็นผู้สื่อข่าวของ BBC นะครับ เขาได้บอกว่าตอนนี้พาเลซต้องการค่าตัวของ เกอี อยู่ที่40ล้านปอนด์นะครับ แต่ ก็มีข่าวออกมาเช่นกันจากเจ้าเดิมนี่แหละครับบอกว่าลิเวอร์พูลต้องการจ่ายน้อยกว่านั้นครับ จาก40ลิเวอร์พูลไม่ยอมจ่ายถึงนั้นอาจจะคุยกันที่ระดับ30ล้านปอนด์ครับแต่ถ้าตัวเลขแตะถึง40ล้านปอนด์เมื่อไหร่ลิเวอร์พูลไม่เอานี่ตามข่าวเลยครับจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะครับที่ผมก็เคยรายงานไป บอกว่า เกอีถูกตั้งไว้ที่ประมาณ50ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลยินดีที่จะจ่าย40ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ สถานการณ์ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยพาเลซต้องการค่าตัวประมาณ40ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลต้องการจ่ายน้อยกว่านี้ ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะครับมีท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ มีนิวคาสเซิลและล่าสุดนะครับคือเชลซีครับ เชลซีคือสโมสรที่มาร์ค เกอีเนี่ยเติบโตมานะครับอยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2019 เลยครับก็เติบโตมาจากชุดเยาวชนของเชลซีครับอยู่เป็น10 ปีเลยครับแล้วก็ถูกปล่อยให้สวอนซียืมตัวไปใช้งาน หลายปีอยู่นะครับประมาณ 2 ปีครับซึ่งพอถึงจุดหนึ่งแล้วเกอีก็ต้องอยากย้ายทีมเป็นหลักเป็นแหล่งในเมื่อขึ้นชุดใหญ่กับ เชลซีไม่ได้ เขาก็ต้องไปที่อื่นซึ่งในละแวกเดียวกันในลอนดอนก็มีคริสตัลพาเลซนะครับที่ดึงตัวไปพาเลซ ซื้อมาร์เกอีอยู่ที่18ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวมาลงรายละเอียดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงน่าสนใจว่า จะมีอะไรซับซ้อนไหมครับ ไปดูเรื่องของเชลซีกันดีกว่าครับถามว่าเชลซีทำไมจึงต้องการกองหลัง เพราะล่าสุดเขากำลังจะได้ จอเรลฮาโต ดาวรุ่งของอาแจ็กซ์มาใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยทางสื่อจากฝั่งเชลซีนะครับเขาบอกว่า เชลซีเนี่ยคว้าตัวฮาโตมาเพราะ ต้องการให้ฮาโตนะเป็นทางเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กเท่ากับว่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเชลซียังต้องการอยู่ เชลซีกำลังมองหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนะครับซึ่งหนึ่งในตำแหน่งเนี้ยก็คือเซนเตอร์แบ็กอย่างที่เรียนไปครับฮาโตเชลซีไม่ได้มองว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กก็คือมองว่าเป็นแบ็กซ้าย ซึ่งทางเชลซีตอนนี้เนี่ยผมไปดูเรื่องของ squad ของเขากองหลังนะครับแบ็กซ้ายก็จะมีมาร์คกูกูเรยา คนเดียวนะครับที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติ นอกนั้นโตซินอดาลาบิโอโยเซนเตอร์เบอร์นัวบาเดชิลเซนเตอร์2นะเลวายโควิล3แล้วก็จะมี ที่จัดบาดเจ็บไป อาจจะมีจอชอาชิมโปงอีกเนี่ยคนนี้เป็นดาวรุ่งรวมถึงเวสลีย์โฟฟาน่า ที่บาดเจ็บยาวเซนเตอร์โอเคเขาก็มีทางเลือกเยอะรวมถึงเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยนะแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะผ่องถ่ายออกไปแหละแบ็คขวาก็จะเนี่ยริสเจมส์แล้วก็ มีอย่าง มาโลโกสโตแบ็คขวาเซนเตอร์เชลซีต้องการครับเพราะว่าที่ชื่อที่ออกมาเนี่ยทั้งอาราบิโอบาเดชิลโฟฟาน่า แล้วก็เรวายโควิลอาจจะ ดูแล้วอาจจะมีแค่โควิลคนเดียวที่ดูจะเป็นกำลังหลักให้กับเชลซีได้เชลซีต้องการเซนเตอร์แบ็คเข้ามาซึ่งมาร์เกอีล่าสุดให้ความสนใจครับพวกเขาให้ความสนใจเกอีที่จะดึงกลับมา ข่าวที่ออกมาเนี่ยมีฝั่งจากเชลซีนะครับที่ผมไปดูมาแล้วก็มีฝั่งจากBBC ด้วยเช่นกันที่ก็รายงานว่าเชลซีให้ความสนใจนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าเมื่อเชลซี กระโดดเข้ามาต้องการตัวเกอีมันจะเกิดผลอย่างไรโอ้โหย้อนกลับไปที่ตอนที่เชลซีขายให้กับพาเลซ18 ล้านปอนด์นะครับ หนึ่งในเงื่อนไขที่เชลซี ใส่เข้าไปไม่ใช่แค่เรื่องของการแบ่งค่าตัว 20% นะครับมันมีมากกว่านั้นอีกครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมจะบอก เล่าจากข่าวที่เกิดขึ้นในปี 2021 นะครับข้อตกลงที่เชลซีนะครับระบุเงื่อนไขแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรจากการขายในอนาคตและมีอย่างหนึ่งก็คือสิทธิ์ในการยื่นข้อเสนอเทียบเท่ากับทีมอื่นครับหากมีการยื่นซื้อตัวเกอีในอนาคตตรงนี้นี่แหละสำคัญครับ ซึ่ง ถามว่าสำคัญเพราะอะไร เพราะเชลซีถ้าอยากได้เกอีจริงๆถ้ามีทีมอื่น ยื่นซื้อเกอีเข้ามาในราคาที่พาเลสรับได้เชลซีมีสิทธิ์ที่จะยื่นข้อเสนอในจำนวนเทียบเท่ากันเพื่อให้พาเลสตอบรับนะครับ นี่แหละครับมันทำให้ ดีลนี้มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่าเดิมอีกเลยครับ เรียกว่าเป็นเงื่อนไขชวนปวดหัวเลยก็ได้สำหรับลิเวอร์พูลหรือทีมอื่นๆนะครับที่ต้องการตัวเกอีไปเพราะว่า คู่แข่งมันก็คือเชลซีและทีนี้เชลซีถามว่า บทบาทของเชลซีจะส่งผลยังไงกับเกอีแน่นอนเขาเติบโตมาจากเชลซีครับ บ้านอยู่ในลอนดอน ถ้ายังได้อยู่ในลอนดอนต่อเท่ากับว่าเขาไม่ต้องย้ายบ้านไปไหนนี่คือสิ่งที่เกอีอาจจะมองครับว่าถ้าเขาไม่ต้องการที่จะย้ายไปเล่นที่อื่นเขาก็อยู่ที่ลอนดอนเหมือนเดิมครับกับการย้ายไปเชลซีและได้เป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นจากพาเลสด้วยครับ โอ้โหนี่เรียกว่าเป็นน่าสนใจเลยนะครับ ไอ้เงื่อนไขเนี้ยมันก็คือเงื่อนไขที่เขาเรียกว่า buy back clause นะครับส่วนเงื่อนไขส่วนแบ่งเนี่ยเขาเรียกว่า sell on clause ซึ่งถ้าจะสมมุติเลยนะครับ ถ้าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นข้อเสนอให้กับเกอีในราคา 40 ล้านปอนด์ แล้วก็พาเลสตกลง ทีนี้มันจะมี ให้กับเชลซีเนี่ย2ทางเลือกคือ 1 เชลซียื่นซื้อไปเลย ข้อเสนอเดียวกัน 40 ล้านปอนด์ หรือ เชลซี จะรอเงินส่วนแบ่งจากที่พาเลสขายให้ลิเวอร์พูล 20% ก็คือได้กลับมาอีก 8 ล้านปอนด์ตรงนี้เองถ้าย้อนกลับไปถ้าเชลซีซื้อด้วยล่ะ 40 ล้านปอนด์แล้วเชลซีมีเงื่อนไข 2 เงื่อนไขเนี่ยก็คือไอ้ sell on clause ไอ้เงื่อนไขส่วนแบ่งกับ buy back clause ถ้าใช้พร้อมกันขึ้นมาเท่ากับว่าเชลซียื่นซื้อ 40 แล้วหักไปอีก 20% เท่ากับว่าเชลซีจะได้ซื้อในราคา 32 ล้านปอนด์นะครับ โอ้โหนี่คือเงื่อนไขที่แบบว่าเขาฉลาดเลยครับพวกเขาฉลาดมากคือพวกเขามอง ภาพไกลอะว่าเฮ้ย ใส่เงื่อนไขแบ่งไปแล้วซื้อกลับไปด้วยมันก็คล้ายๆกับลิเวอร์พูลที่ใส่ เงื่อนไขซื้อกลับของเจเรลควอนซ่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขของเจเรลควอนซ่าเนี่ย เอามันมีเรื่องของราคาอยู่ว่าลิเวอร์พูลจะซื้อกลับมาเท่าไหร่แต่ไอ้เรื่องของ ที่ว่าถ้าหากมีทีมใดทีมหนึ่งยื่นซื้อนักเตะคนนี้แล้วเชลซีมีสิทธิ์ที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเท่ากัน อันเนี้ย ของควอนซ่าจะแตกต่างออกไปแต่ควอนซ่าจะมีราคาระบุชัดเจนว่า อีก2ปีข้างหน้าลิเวอร์พูลสามารถซื้อกลับมาได้ในราคาเท่านี้นะครับ โอ้เชลซีทำงานกันแบบละเอียดมากๆเพราะพวกเขาคงมองแต่ว่าในอนาคตเกอีก็คงจะไปเติบโตก็เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลขายกับควอนซ่าให้กับเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้โอกาสอาจจะยังไม่มีให้กับควอนซ่านะครับแต่ทีนี้ถ้าเขาไปเติบโตที่เลเวอร์คูเซ่นทำผลงานได้ดีพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อกลับมาเหมือนกันนี่เลยครับคือสิ่งที่ ทำให้ มันยังคาราคาซังอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเชลซีเองสนใจจริงหรือเปล่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกอีเอง ถ้ามีเชลซีเข้ามาแจมมาด้วยแล้วเขาจะมีใจให้เชลซีหรือเปล่าอยากกลับไปเล่นสโมสรเดิมหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ การลงเล่นต่อเนื่อง ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีของฟุตบอลโลก 2026 นะครับ ถ้าหากเชลซีซื้อไปแล้วการันตีให้กับเกอีได้ว่าจะให้เกอีลงเล่นเป็นตัวจริง เกอีก็คงจะ ชั่งน้ำหนักเหมือนกันว่าเฮ้ย ถ้าเขาให้เราเล่นต่อเนื่องเราก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติอังกฤษนะ ส่วนลิเวอร์พูลล่ะ ตอนนี้มีเฟอร์จิลฟันไดมีอิบราฮิมาโกนาเต้ลิเวอร์พูลต้องคุยกับเกอีครับว่าเฮ้ยจะแบ่งการลงเล่นอย่างไร ถ้าเข้ามาแล้วไม่สามารถจะเบียดตัวจริงได้ อนาคตกับทีมชาติอังกฤษของเกอีมีปัญหาแน่นอนนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ ใครก็อยากจะหลุดทีมชาติอังกฤษเขามีความตั้งใจที่จะติดทีมชาติอยู่แล้ว ซึ่งในยุคของแกเรธ เซาเกตเกอีก็เป็นตัวกำลังหลัก ส่วนในโทมัสทูเคิลยุคนี้ก็มีการปรับแปลง เปลี่ยนทีมอะไรบ้างครับเกอีก็ไม่ได้เป็นการันตีว่าจะเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษ ถ้าเกิด ฤดูกาลเชียร์ถึงนี้เกอีหลุดสำรองไม่ได้ลงเล่นเลย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดทีมชาติอังกฤษได้เหมือนกันนะครับ คือความสนใจของลิเวอร์พูลและก็ทีมอื่นๆในตัวมาร์คเกอีเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับ เพราะด้วยการเล่นที่โดดเด่นนะครับฟอร์มกับพาเลสที่พาพาเลสประสบความสำเร็จใน FA ครับนะครับแต่เงื่อนไขที่เชลซีใส่ในสัญญาเนี่ยเลยครับ ทำให้การเจรจาเนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็มี ราคาที่มันแบบเฮ้ย จะทำอย่างไรที่จะต้อง เอาเชลซีออกจาก เส้นทางการแย่งชิงให้ได้ครับเชลซีเองก็มีโอกาสที่จะดึงตัวนักเตะเนี่ยกลับไปร่วมทีมอีกครั้งครับหากพวกเขาต้องการเสริมแนวรับ ทำให้สถานการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นอย่างน่าจับตามองเลยครับและคาดว่าคงจะไม่จบง่ายๆนะในเรื่องนี้เพราะว่ามันจะมีเชลซีแหละเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเข้ามา ร่วมวงในการล่าและข่าวที่ผมเรียนไปก็คือเชลซีก็อยากได้ ทางเกอีกลับไปเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมองยังไงครับกับในเดี๋ยวนี้คือสุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องหากองหลังแหละครับและทีนี้ถ้าเชลซีดันตัดหน้าเกอีไปอีกนะผมมองว่าเชลซีเนี่ย เขาไม่ใช่แค่จะเสริมกำลังหลักให้ตัวเองเขาจะตัดกำลังในเรื่องของแนวรับลิเวอร์พูลด้วยครับ ถ้าย้อนไปถ้าใครจำได้นะครับลิเวอร์พูลเคยต้องการตัวเลวายคูวิลนะครับ สักประมาณ2ฤดูกาลที่แล้วก่อนที่ควอนซ่าจะขึ้นมา ลิเวอร์พูลอยากได้คูวิลมากเลยครับแต่ไปคุยกับคูวิลแล้วลิเวอร์พูลไม่สามารถจะตอบโจทย์คูวิลได้ว่าจะให้ลงสนามแบบต่อเนื่องได้หรือเปล่าโควิลตัดไป เชลซีก็ ทำให้คูวิลเนี่ยอยู่กับพวกเขาต่อได้ ต่อมาหันไปหาเรนี่ยูโรครับค่าตัวแพงไม่พอ ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้อีกเขาก็ไปแมนยูล่าสุดก็ดีนเฮาเซนครับ50ล้านปอนด์ที่บอร์นมัธ ได้จากเรอัลมาดริดเป็นเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถจะการันตีเฮาเซนได้อีกครับ ทีนี้กับเกอีล่ะ ลิเวอร์พูลจะการันตีอย่างไรในเรื่องของการพูดคุยการลงเล่น ยังไงก็เป็นงานของริชาร์ดฮิลส์แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาร์เน่อ สล็อตเองก็ต้องไปคุยเลยครับว่า พวกเขาจะจัดการอย่างนี้ยังไงเพราะว่ายังไงกองหลังก็ต้องมีเข้ามาครับไม่มีไม่ได้นะครับ3คนเอาเป็นว่า2+1อ่ะตอนนี้โกนาเต้กับฟันไดยืนแล้วโจโกเมสก็ไม่รู้ว่าจะบาดเจ็บอีกเมื่อไหร่นะครับ เซนเตอร์แบ็กสำรอง จะเรียกว่า ซีมิกาสกับ โรเบอร์สันเป็นเซนเตอร์แบ็กสำรองก็คงไม่ได้นะครับแต่เราเห็น2คนนี้เล่นมาแล้วใน pre-season รวมถึงวัตารุเอนโดแล้วก็ไรอันกราเฟนแบร์กแต่ทีนี้เรื่องของกราเฟนแบร์กผมตัดไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเอากราเฟนแบร์กมาเล่นเนี่ยทำให้สมดุลแดนกลางมันจะหายไป เอนโดอ่ะโอเคเอนโดยังพอได้เพราะเขาก็เคยเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาก่อนสมัยอยู่กับโชนันเบมารีแล้วก็อูราเรสไดมอนด์นะครับแต่มันก็ต้องมีเซนเตอร์แบ็กที่จะ เป็นตัวระดับหนึ่งที่เข้ามาแล้วเกิดการแข่งขันและสามารถทดแทนได้ในยามที่คู่ตัวจริงบาดเจ็บนะครับยังไงแล้วลิเวอร์พูลก็ต้องมีเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เลยครับ ใช่ไหม เพื่อนๆมองเหมือนกันไหมคือทุกคนมองเหมือนกันแหละ ผมว่าตำแหน่งนี้ควรจะ เร่งมากกว่าอีซักอีกเพราะว่าดีลของอีซักผมว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ลิเวอร์พูลครับมันขึ้นอยู่กับคนที่จะขายกองหน้าให้กับนิวคาสเซิลด้วยขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลด้วย ว่าจะอย่างไรนิวคาสเซิลก็ต้องหากองหน้าที่เข้ามาก่อน ถึงจะปล่อยให้กับลิเวอร์พูลได้แต่ทีนี้ในเมื่อถ้านิวคาสเซิลยังตามล่าหากองหน้าไม่ได้แล้ว นิวคาสเซิลก็คงที่จะไม่ ตัดแขนตัวเองเพื่อขายอีซักมาออกมาให้ลิเวอร์พูลแล้วจะเหลือกองหน้าเพียงแค่คนเดียวอย่าง โอซูล่ากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กคนเดียวหรอก ดีลกับโยอันวิซ่าเบรนท์ฟอร์ด ก็ยังไม่อยากขายพวกเขาก็ไม่อยากจะเสียวิซ่ากับเอมเบอร์โมไปในช่วงเวลาพร้อมๆกันแต่วิซ่าเองก็มีใจให้กับนิวคาสเซิลแหละ นิวคาสเซิลก็ต้องไปหาคนอื่นจะเป็นใครนิโคลัสแจ็คสัน หรือใครอีกอะ ถ้าชื่อในตอนนี้กับนิวคาสเซิลก็จะมี มูนิสของฟูแล่ม ก็ต้องรอดูว่านิวคาสเซิลจะ อย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าอีซักกับลิเวอร์พูลไม่น่าจบง่ายๆส่วนเกอีกับ ทีมใหม่ก็ไม่น่าจบลงง่ายๆเช่นกันเพราะเกอีมีทางเลือกให้เลือกเยอะครับ คือเขาเลือกได้แล้วครับว่าจะไปทีมไหน ไปเชลซีก็ได้ไปลิเวอร์พูลก็ดีหรือจะมีทีมอื่นอย่างนิวคาสเซิลหรือว่าสเปอร์เองก็ให้ความสนใจนี่ก็คือเรื่องราวของ มาร์ค เกอีนะครับ ในตอนท้ายนะผมมาทิ้งท้ายด้วยเรื่องของเจเดนแดนส์ละกันครับกองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับ คือเขาเนี่ยถูกวางแผนตอนแรกว่าจะเดินทางมาที่ ทัวร์เอเชียฮ่องกงกับญี่ปุ่นด้วยครับแต่เกิดเรื่องอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้แดนส์กลับมาลงสนามให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีของร็อบเพจได้แล้วนะครับร็อบเพจเนี่ยเพิ่งเข้ามารับงานกับทีมชุดนี้ในซัมเมอร์นี้เองนะครับร็อบเพจก็เป็นอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์นะครับ เจเดนแดนส์ครับลงเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับลองส์นะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ 3-1 แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับที่ฝรั่งเศสนะครับก่อนหน้านี้แดนส์ครับพักรักษาการบาดเจ็บ มาเป็นเวลานานเลยครับตั้งแต่ที่ถูกปล่อยยืมให้กับซันเดอร์แลนด์แล้วก็พอ กลับมาไม่ได้ลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์นะครับกลับมา ฟิตร่างกายที่ลิเวอร์พูลแล้วก็เตรียมตัวที่จะมาทัวร์ pre-season แล้วแต่ก็เกิดเรื่องของสภาพร่างกายไม่พร้อมอีกก็ทำให้แดนส์ยังอยู่ที่อังกฤษแต่ตอนนี้ก็ไปลงสนามแล้วนะครับในเกม U21 กระชับมิตรนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของมาร์ค เกอีเต็มๆเลยครับเพราะว่า เป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวครับและดีลของเกอีมันค่อนข้างจะ ซับซ้อนด้วยครับกับเงื่อนไขอะไรต่างๆที่เชลซีได้เขียนไว้แล้วอย่างที่บอกไปครับเชลซีก็แย่ง จะเรียกว่าแย่งได้ไหมนะแย่งจาเรลฮาโต้ไปจากเราเนี่ยเพราะว่าฮาโต้เองก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะเพราะว่า สื่อหลากหลายสื่อเขารายงานตรงกันเลยครับว่าฮาโต้เนี่ยอยู่ใน list ของลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วฮาโต้ก็ไปเชลซีนะครับก็เสียดายเหมือนกันสำหรับผมเนี่ยเสียดายมากๆเลยฮาโต้เนี่ยฟานไดอุตส่าห์ ชื่นชอบซะด้วยนะครับอันนี้ถ้าเชลซีดึงเกอีไปอีกก็โห จะตัดกำลังลิเวอร์พูลในเรื่องของกองหลังเลยแล้วก็ไปเสริมตำแหน่งให้กับตัวเองให้แบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับโอเคขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณจริงๆนะครับสวัสดีครับ